OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอวิเคราะห์แบบสั้นๆครับ จาก trailer เนื้อหาของวิดีโอล่าสุดที่ทาง Genshin Impact เนี่ยครับได้ปล่อย spoil เมืองฟอนเทนออกมานั้นเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็น่าจะเห็นเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ที่เรากำลังจะพบเจอกันภายในเมืองฟอนเทนนี้นั่นเองครับซึ่งเรื่องราวที่ผู้เล่นต่างให้ความสนใจกันอย่างมากก็คือ การปรากฏตัวขึ้นของ Childe หรือทาทาเกลียของเรานั่นเองครับโดยในวันนี้เนี่ยทาง Channel Sketcho ของเรานี่ครับจึงจะลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับทาทาเกลียกันแน่ จากข้อมูลแรกที่ทางตัวเกมได้ปล่อยออกมาให้เรารู้ก็คือในช่วงแรกครับตัวเราหรือนักเดินทางจะได้เดินทางเข้าไปยังเมืองฟอนเทนตามปกติ โดยใช้เรือรางของเมืองฟอนเทนนั่นเองครับซึ่งจากคลิปวิดีโอที่เราได้รับชมนั้นเนี่ยเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันก็จะเกิดขึ้นที่บริเวณศาลของเมืองฟอนเทน โดยลำดับเหตุการณ์คร่าวๆตามการคาดเดาของผมนะครับย้ำนะครับว่าตามการคาดเดาเนาะหลังจากที่เราได้เดินทางเข้าไปยังเมืองฟอนเทนตามปกติสำเร็จแล้วเนี่ยครับตัวของเราเนี่ยก็น่าจะได้พบเจอกับเหตุการณ์พิพากษาของเมืองฟอนเทนเข้าพอดีนั่นเองครับซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าการพิพากษาของเมืองฟอนเทนเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการแสดงอย่างหนึ่งซึ่งถือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างขึ้นชื่ออย่างมากครับในเมืองฟอนเทนหากใครก็ตามเนี่ยที่เดินทางมายังเมืองฟอนเทนหรือจะเป็นคนในเมืองฟอนเทนเองก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อเกิดการพิพากษาขึ้น พวกเขาก็จะเข้าไปรับชมการพิพากษาครับโดยการพิพากษาที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีผู้พิพากษาสูงสุดอย่างคุณนิวิเลตคอยทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษา และก็ยังมีอาคอนแห่งเมืองฟอนเทนอย่างฟอร์คาลอคอยสังเกตการเพื่อรับชมอยู่ครับซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือการพิพากษาหรือการตัดสินนั้นเนี่ยครับจะยึดหลักอยู่ที่ตาชั่งหน้าบัลลังก์ของศาลครับซึ่งตาชั่งหน้าตาสวยงามอันนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีจิตสำนึกเป็นของตัวเอง ซึ่งเหล่าผู้คนในฟอนเทนก็ไม่ทราบนะครับว่าหลักการทำงานของมันนั้นมีหลักการอย่างไรกันแน่ แต่พวกเขาก็ค่อนข้างที่จะยอมรับนะครับว่าการตัดสินของตาชั่งเนี่ยถือเป็นเด็ดขาด โดยทางผมได้คิดว่าเหตุการณ์การพิพากษาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับตัวของเราเนี่ยก็น่าจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนั่นเองครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าตัวเราเนี่ยจะอยู่ในบริบทไหน อาจจะเป็นคนที่ถูกพิพากษาอยู่ หรือเราอาจจะไม่ค่อยถูกใจการพิพากษาที่เกิดขึ้นจากตาชั่ง ตัวของนักเดินทางผู้แสนใจดีอย่างเราเนี่ยจึงยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ จนสุดท้ายครับเราก็ต้องเข้าปะทะกับเหล่าทหารของเมืองฟอนเทนตามคลิป พี วี ที่ถูกปล่อยออกมานั่นเองครับซึ่งดูจากคลิปวิดีโอเนี่ยเราก็จะได้รับการช่วยเหลือจากนาเวียนะครับหญิงสาวสุดสวยที่น่าจะมีบทบาทสำคัญในเมืองฟอนเทนครับในส่วนของ Childe หรือทาทาเกลียในหลายๆคนก็ออกความเห็นนะครับว่าอาจเป็นไปได้หรือเปล่าที่ตัวของ Childe นั้นน่าจะเป็นคนที่กระทำผิดและถูกพิพากษาอยู่ แต่ผมเนี่ยครับไม่คิดแบบนั้นนะครับหากเพื่อนๆลองสังเกตดูใน พี วี ดีๆแล้วแล้วก็ตัวของทาทาเกลียหรือ Childe เนี่ยครับเขาจะกระโดดลงมาจากที่นั่งคนดูนะก็คืออย่างที่บอกไปนะครับการพิพากษาของเมืองฟอนเทนเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบของโรงละครนะครับดังนั้นเนี่ยทุกๆการพิพากษาก็จะมีคนมาคอยดูอยู่เสมอนะ ผมจึงคิดว่าชายเนี่ยครับก็น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่มาดูการพิพากษาอยู่เหมือนกันครับและดูจากบทพูดของเขาแล้วเนี่ยตัวของชายก็ไม่น่าจะพอใจสักเท่าไหร่นะครับกับการพิพากษาที่เกิดขึ้นณขนาดนั้นตัวของชายเนี่ยก็เลยเข้ามาขัดขวางการพิพากษาและเข้าต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์นั่นเองครับตรงนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันออกได้สองแบบถ้าเกิดเป็นไปตามการคาดเดาของผมนะครับอย่างที่บอกครับว่าเราเนี่ยครับไม่รู้นะครับว่าใครกันแน่ที่กำลังถูกพิพากษาอยู่แล้วการพิพากษานั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรตรงนี้ครับมีความเป็นไปได้ว่าถ้าหากตัวนักเดินทางเองนะครับเป็นคนที่กำลังถูกพิพากษาและถูกตัดสินอยู่แล้วการตัดสินนั้นมันไม่เป็นธรรมอาจเป็นไปได้ครับที่ตัวของชายเนี่ยน่าจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือถ้าหากว่าตัวของเราเนี่ยไม่ได้ถูกพิพากษาแล้วแล้วก็มันก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่าคนที่กำลังถูกพิพากษาอยู่นั้นเนี่ยน่าจะถูกพิพากษาแบบไม่เป็นธรรมสักเท่าไหร่ตัวของนักเดินทางอย่างเราเนี่ยจึงได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือส่วนตัวของทัทเลียหรือชายเนี่ยครับก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งเขาก็อยู่ในโรงละครพอดีก็เลยน่าจะเข้ามาผสมโรงช่วยเหลือเราด้วยอีกแรงหนึ่งนั่นเองครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลายๆท่านเนี่ยครับสังเกตเห็นว่าตัวของชายใน พี วี นั้นไม่มี vision ครับซึ่งผมก็ลองซูมดูหลายรอบเหมือนกันนะครับใน พี วี เนี่ยและผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันครับตรงส่วนนี้เนี่ยครับผมเดาเอาว่าอาจมีความเป็นไปได้นะครับที่การที่เราจะเข้าไปชมการพิพากษาในโรงละครของฟอนเทนนะครับจำเป็นที่จะต้องทิ้งอาวุธเอาไว้ข้างนอกศาลหรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับซึ่งยังไงก็แล้วแต่ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้ที่ผมเดาๆหรือกาวๆมาให้เพื่อนๆฟังตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่านะเราก็ไม่ทราบได้นะครับโดยสาเหตุที่ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาเนี่ยก็คือผมรอไม่ไหวแล้วครับที่จะเล่นเมืองน้ำนะด้วยความใจร้อนนะครับอยากที่จะทำคลิปเกี่ยวกับเมืองน้ำเหลือเกินก็เลยมีคลิปวิเคราะห์กาวๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆที่รู้สึกอยากจะเล่นเมืองน้ำแบบผมเนี่ยเออจะได้ลองมาคุยเนื้อเรื่องตรงส่วนนี้ในคอมเมนต์กันดูนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยครับจะวิเคราะห์กันต่อจากผมนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นวะในโรงละครหรือว่าในศาลเนี่ยเออเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผมอยากอ่านนะนะโอเคครับสำหรับในวันนี้คลิปวิเคราะห์วิดีโอสั้นๆแบบนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ครับยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ